Dori Dore สวยก็ต้องซิ่งได้ งานนี้ไม่ใช่แค่งานโชว์รถแต่ง ไม่ใช่แค่งาน drift ครับ จุดเด่นของงานนะครับ คือการผสมผสานระหว่าง drift และรถ stance ครับ ซึ่งเป็นการนำรถแต่งสไตล์ stance โหลดเตี้ยล้อแบะ fitment สวยๆมาขับ drift โชว์กันในสนามจริงๆครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ท้าทายมากเพราะรถที่เตี้ยมากๆ มักจะขับขี่ได้ลำบาก คอนเซปต์คือรถต้องสวยแม้ตอนที่กำลัง drift อยู่นะครับ แถมบรรยากาศงานก็คือเหมือนเทศกาลของสาย เจ ดี เอ็ม คนรักรถแนวเดียวกันมารวมตัวแบ่งปันสร้าง community ที่อบอุ่นครับ ใครที่ชอบรถซิ่งแต่งรถหรืออินกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นบอกเลยงาน Dori Dore คืองานที่คุณต้องมาด้วยตัวเองครับ
โดริก็คือย่อมาจาก อ่า drift นะครับ Dore ก็คือ dress up นะครับ คือเตี้ยสดทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเขาต้องมา drift กันด้วย fitment โหดมากครับเนี่ย วี เอส เค เอฟ อีกเหรอ แต่ว่างานสีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดิบๆเลยครับ fitment แต่ละคันดูดิ
ในงานนี้รถสวยๆเยอะมากครับ โดยเฉพาะโซน pit เดินดูเพลินสุดๆครับ แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือกิจกรรมเขาแบ่งเป็น สอง โซนชัดเจนเลย โซนแรกด้านบนเป็นลาน drift โชว์กันแบบจัดเต็ม แต่ไฮไลท์จริงๆต้องนี่แหละครับโทเกะ drift ครับ ที่ทุกคนจะต้อง drift ลงเขาแบบสไตล์ญี่ปุ่นของแท้
เหมือนเดี๋ยวเขาจะเดินลงกันไปดูพวกโทเกะครับ เหมือนครั้งที่แล้วเลย ตรงนี้ล่วงล่วง